เลยอาจารย์
มาอีกแล้วหมากบวม หมากบวม
เดี๋ยว พี่อำแล้วก็อยากมาแก้แล้วนะมัน
หมากบวม
นี่เดี๋ยวต่อหมาบวมเลยหมาบวม
รุ่น
บ่ต่อบ่
บ่ต่อบ่ต่อหมาบวมบ่ต่อ
หมากบวมบ่
ขึ้นไป
อันนี้มัน
ไม่อ่ะ
อืม
เอามุมบ่
อย่าไปเฮ็ด
ทำมาอยู่แบบนี้นะเป็นตาลมเด้ตาม
เอามุมบ่เนี่ย
อย่าไปเขาอย่าไปเขาอย่าไปเขา
แบบนี้
เขาไปยังมุม
เฮ้ยอ่านตามเกมแล้วเนาะ
อืม
กระแลมต่อแท้ล่ะเบิ่งตรงแล้ว
เราต่อไปแล้ว
นั่น
เอาเลย เอาแม่
พี่นะ
หอดดิ
ไปสิเขากินพี่ดิ พี่ดิยังไหม
มันสิอันนะ
ยังมาพี่
เอาต่อออกขึ้นไปสู่รถเป็นยังวะ
เอาที่ล่ะ
แล้วต่อออกมาแล้ว
เขาก็
เอ้ยอีหลีว่ะ
ต่อแบบนั้นกับเขาว่าตัว
โอ้
โอ้
อืม มันตายหลายเติบอยู่เลย
ตายหลายแถววะ
นี่มาพลาดได้ยังไง
ขึ้นมา ขึ้นมา ปล่อยสองเลยแบบนี้
บ่กล้าเข้าดอกดิ
เราจะยิ่งเลย
ให้เราเขาโดนฮอต นั่นขึ้นมาแม่มากเลยไหม
ไอ้
เขากินวะ
นั่นขึ้น
ขึ้นไปอีกบ่
บ้าบ่มันกินได้ฮอดอ่ะ
นี่นี่ มันกินเท่าขาฮอตตัวบ่ได้
หาบ่ได้อีก
พูดเลย
ไว้กับเซตสองกัน
เอาไงไหน
เป็นแง่สอง
แง่ตกหมดเลย
พูดหนีได้
นี่เด้นี่
พูดหนีใต้สองเก่าตัวนี้
บ่ดีเลย คือเก่าแหละ เราสิเอาสามมันนี่บ่
น่ะ
โอ้จมโอ้ไวครับ บัดตังเพิ่นก็ไวเด้
โอ้ยเอาสูตร
มาแล้ว
จมไม่เสื่องเด้อปีหน้าคันว่าได้สู้บ่ได้อ่ะ บ่ได้เอาพันเด้เอาไปไว้แต่เอาไปตุ่มแล้ว
ปีแห่งความพ่ายแพ้เพิ่นเดิน ไปนี่เลยบ่เฮา
ถึกสาม
เว้ยอย่ามาแสดง
หมากไม่แหลมตัวน่ะโอ้มันสอนกันไว้เนาะ หมากไม่แหลมมีเรือ
ไปนี่ก็นะเฮา
โอ้มันก็เริ่ม
บ่พาดอกตั้งฐานอาจารย์ คือแตกฐานถึงแง่สองเนี่ยน่ะ ฐานทับ
เงี้ยวกินขึ้นอยู่เงี้ยวหนึ่งเลย
ปีใหม่มีรวยมีตรอง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยไปขึ้นมา อย่า
ห่วย
อย่า
นี่ยังกันเลยอ่ะ
ตั้งฐานตั้งฐาน ตั้งฐานตั้งฐานตั้งฐาน อ สูสีสูสี
เฮาก็กินคือกัน เขาต้องหนีก่อน เฮาฆ่าได้บ่วะ เอาลองเบิ่ง
กินสอง อาจารย์กินสอง
กินตกปีได้
เออมันกินหันแล้วเขาหัด เขากิน เขากิน โอ้ยเมื่อเขาก็กินแล้ว
ลูกข่าวว่าเมื่อกี้
ฆ่าเสยเขาสิกินพี่อยู่
เขากิน กินมัน
เขากิน
นี่มีฮอตมึงไงน่ะ
วันนี้เขากินตัวนี้ก่อน
เขาสิขาฮอตแล้วเนี่ย
เขาว่าเขากินก่อน
พี่หมี
ขาเขาก็กินตัวนี้ตัวน่ะ ยังว่าเขากินน่ะ
เออ เขากิน
เอาจะได้
เข้ามาพี่ เข้ามา
ก็ดีด้วย
เขาก็หนีจังเอาอันนี้ตัวน่ะเออโอ้ย อ่อนสอมเอ้ย
โอ้โหนุไม่ใช่บู
โอ้โมจิบ นี่วะเนี่ย
ฆ่าอีกคือเก่า
มาทางนี้ โอ้ไก่อ่อนน่วมเหมือนเดิมน่ะ เออ ถึกสองโว้ยแนวไหนเนาะ
เอ้ากินต้องพี่บ่ นี่ยังวะ ก็มันก็ไม่ไปพุ่น
ไม่รู้แล้ว
นี่แม่เขากินเนี่ย
ผู้สาจอบไป หายแล้ว
ยังกินอีกอยู่ กินจับกินได้นัง
โอ้เนาะ
โอ้ยบ่คือครับบ่คือเนี่ยเนาะ
คือย้อนบวยมึงเลย
ย่างให้กินแล้วบ่กินเนาะเป้าอีกด้วยล่ะเขาฮอตนะ เป้าไปเรียนหัน
เพิ่นบ่พันใดดอกมือเนี่ยอาจารย์เพิ่นบ่อยู่
เอ้า สิไปมังนี่ก็ยังต่อเขาอยู่
ยาถึงสอง
เลยออกจากมากัน
ไปเออ
อยู่แบบนี้นะ บ่เห็นหง
รู้ได้ทำเขา ที่เขาหาขายอยู่มันสั่น
ไม่เหงา
โอ้
มาแล้วไปพูดแล้ว
เมื่อตัวหยางนะไม่มีตัวหยาง
กินสองกินสอง
กินรถ
เอาแล้วแต่มึงกินตัวใด
วัวเอาแม่
เออ มันกินสองเป็นสองหรอครับ
เอามึงสิเข่าตาไหน
ยัง
เขาฮอดบ่ได้อีก แลนอยู่นี่ละไม่ใช่
แง่น
เงี้ยเงี้ยเรือว่าอยู่ด้วย
เงี้ยเงี้ยนะเออจับไปไหม
เงี้ยอีกแล้วเงี้ยอีกแล้ว
เอาตาหนึ่งมาตาหนึ่งเอาตาหนึ่งเออ มันก็ของฮอตตัวนี้
โอ้มาแต่หนึ่งอย่าง
มาสุดมาสุด สุด มันสุดมันสุดบอกผิดบอกผิดเมื่อกี้โอ้โทษหลายๆ
โอ้ย
แอะ
<coughs> แน่นี่ไงเงี้ยบ่ได้เลยแง่
เอาคือบ่หมังนั้นมานี่หมังนั้นมาเนี่ย
ได้มาแทงตายตัว
เอาใจแดงได้ปะ
เฮ้ยขาฮอตเตะ
มาตาเดียวเองเดียว
มาเป็นหยังดอกตาเดียว
เอ้า มานี่ อือ
เนี่ยงูขึ้นไปเนี่ย ตันกัน
อย่าสี่นะมือปุ่มๆเลย
เสมอวะมากอ่ะ
เอ้ยบักนักวิเคราะห์ใหญ่อยู่ในหูงงงง
เฮ้ยกับกินพี่บ่แม่นบ่
บ่แมนบ่แมนเขากินเนี่ยยา
ฮอตมัน
บ่ เต่าถ่วงให้เอามัน คือห่อนแต่ยังนึก
ห้องเลย
นี่ไม่ฮอตเหรอ
ขึ้น เอาเดินน่ะไปไง บ่ขึ้นมาอีหลีบ่มากนั่นน่ะ
นี่ดิ
คือไม่พี่ยังวะ
โทรโตบ่น่ะ โทรตายสองไปเนาะ แม่นบ่ ไปนี่ดิ กูอยู่ที่ตายสอง
เดินลบมาเออ
เอาที่เหรอมันไปใส่บัตรถามมันดู มันจะไปไหนรอดไปสิแม่ ขาฮอต
ขาวัด งูกันไปพุ่นไปนี่เออ
บอกที่เสมอ
กินฮอตมันบ่
ขาฮอตด้วยเหรอนี่
อ่ะลองเบิ่ง ขาฮอตเขาอยู่สูงกว่าไปไง ขาเนี่ยเอาตัวนี้กิน ชนะ
เห็นบ่
อยู่เอาอยู่ขึ้นมา
กินสองก็ได้ดิล่ะ
สองมันเสมอ
เสมอกันคือเก่า
ลองขาฮอตเทียงเบิ่ง
เอ้า
เนี่ยเขาล้วนหน่อยแล้วเนี่ย โอ้ เสมอคือเขา
จับสายกลาง
บ่ทัน
เพื่อ
โอ้ยได้ทำนั้น